เมื่อกี้มันรู้สึกโตไงเลยเว้าหยังหลายบ่ได้ไง โอเคไปหม้องเก่าเราที่เคยไปนั่นล่ะ ข้างๆในเมืองโรงแรมนั่นน่ะ จักบาทไปจองไว้เลยไปจองเผื่อ ทุกคนครับผม คือวันนี้ ผมมีอะไรจะมาให้ดูนะครับผม อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ทุกคนเห็นไหม คือตอนนี้แนนมันนอนหลับแล้วนะครับคือผมกำลัง นั่งตัดคลิปอยู่นะครับทุกคนแล้วพอดีตอนนี้แนนมันหลับไปก่อนแล้วผมก็เลยว่าจะมาแกล้งสักหน่อยนะครับทุกคนจะปลุกให้มันตื่นให้มันรู้สึกตัวสักหน่อยนะครับคิดออกเมื่อกี้ ผมจะคล้ายๆคุยโทรศัพท์กับคนอื่นนะครับทุกคนเหมือนแบบคุยตัว ทุกคน คือกว่ามันได้ยินนะครับ คือผมจะคล้ายๆแบบจะคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงอื่นนะครับทุกคน เหมือนแบบแอบคุยกับคนอื่นอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวกว่ามันรู้สึกตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
1 hour later.
ฮัลโหล อ่า บอกมาเลยบอกมาเลย อยู่กับแนนแนนนอนแล้วนอนแนนนอนแล้ว อ้าวเป็นหยัง บอกมาได้ว่าเป็นหยังดอกคือตอนนี้แนนนอนแล้วเราคุยกันได้ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง เรื่องของเขาบ่ คันว่างๆก็อยากไปหาคือเก่าหั่นล่ะไปบ่ได้ไงถ้าแนนเผลอก็อยากไปหาคือเก่าหั่นล่ะ มารับได้บ่ล่ะ นัดเจอเลยก็ได้
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
หมู่โทรมาวะ เว้าได้เว้าได้ เบิ่งหนึ่งมันรู้สึกตัวมาซื่อ ก็คิดฮอดคือเก่าล่ะแต่ว่าไปหาบ่ได้เฮ็ดจั่งใด ก็อยากไปหาอยู่ก็คา ก็อยากไปหาอยู่เดี๋ยวเอาจั่งซี้แต่มื้ออื่นไปหาแล้ว พอดีหยุด เสาร์อาทิตย์ เออ แต่ก็ไปหม้องเก่าเราล่ะไปโรงแรมโรงแรมไหนวะ โรงแรมที่อยู่ในเมืองอะ ส่ง location มาทางไลน์เลยนะส่งมาเลยส่งมาเลยแล้วก็ลบข้อความไง โอเคบ่ เอาว่าได้เพื่อน เอ้า กูก็อยากไปอยู่ แต่ บักนี่โทรมาไหม เออกูอยากไปอยู่ โอ้ยมึงก็ส่งมา มึงถามหาผู้สาวอย่างผู้สาวกูนอนหรอไหม อย่างนี้ ว่า โอเค เอา อหย่าง
บ่นำไผ
บ่ได้บอกน้ำไผ่ได้หรอ
บ่ปานมันยังบ่ได้ยินเลยก้าว
กับหมู่โทรมาซื่อๆเอา
หมู่อิหยังคือสินัดกันไปหามื้ออื่น บ่ปานบ่ได้ยินหลาย ยังบ่ได้นอนหลับเด้ว่าหั่นนี่
บ่ได้นอนหลับจังได๋กดตะสอดเว้าไปทั่วมันฝันบ่ อย่ามาหาเฮ็ดแหมกูหมู่โทรมาเห็นบ่เนี่ย
ยังมาหามีใส่แบบนี้แบบนี้
แน่ อะไรครับเนี่ยก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็บอกกับหมู่เบิ่งบ่
ฟ้าวปิดคอมมานอนบ่ต้องเฮ็ด
เอา อ๋อนี่เปิดให้เบิ่งอ้าบ่เชื่อเนี่ยเบิ่งบ่ในแชทกับ นี้เนี่ย เออเดี๋ยวปิดไฟเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวปิดคอมกันนะ นอนก่อนเลยนอนก่อนเดี๋ยวปิดคอมแล้วนี่แหละ เอาให้เบิ่งบ่เชื่อนอนถ่าเลย
10 seconds later.
ฮัลโหล ก็ยังว่าที่โทรกลับมึงถึงน่ะเนี่ยมันลุกไปเข้าห้องน้ำ ก็ไปหม้องเก่าล่ะโรงแรมเก่านั่นล่ะ ก็ยังบอกบ่รู้เรื่องบ่เมื่อกี้มันรู้สึกโตไงเลยบอกหยังหลายบ่ได้ไง โอเคไปหม้องเก่าเราที่เคยไปนั่นล่ะ ข้างๆในเมืองโรงแรมนั่นน่ะมันจักบาทไปจองมาเลยไปจองเพื่อ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย
แล้วไม่ตีกูแฮงเด้อยัง
มานี่ นั่น สินอน
ไม่ยังปาด ใส่กูแฮงเด้อ เออ
เอามึงอย่าเล่นไปทั่วทีบหลายกูสินอน
ไม่ยังเด้อมึงนอนหลับก่อนแล้วกูเนาะ
เอากูอยากนอน
นี่แหละกูก็เลยปลุกไงมาตบกูให้หยังเนี่ย โอ้ยมึงก็ตบกูก็เจ็บเนาะ นอนมาหยัง
เอาไปสิเดี๋ยวหู้ล่ะ
ว่าต้องเจ้าของว่าอะไรว่าตีล้อเคยเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีปลุกแฟน
มึงมาปลุกอย่างนั่นจะโมงแล้ว โอ้ยมันตี 2กว่าแล้วดิ
ตี 2:46อะครับทุกคน <laughs> โอ้โหทุกคนดูดิครับเห็นไหม ตี 2แล้วนะครับผม46 นาที
เมื่อนอน
ผมนั่งตัดคลิปอยู่อะครับใครบอกว่าแบบจะรอนอนพร้อมกันอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย แหละก็เลยแบบปลุกสักหน่อยปลุกให้มันแบบรู้สึกตัวสักหน่อยนะครับ นอนไปเลยมึงไม่ต้องเลยครับผม โอเคครับทุกคน <laughs> เอาข้าวเนี่ยโอเคครับผมก็แกล้งเบาๆนะครับวันนี้ ข้อหานอนก่อน นะครับผม ใช่ไหม นอนก่อนเขา โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วแหละนอนก่อนนะครับตอนนี้ก็ง่วงมากแล้วเพิ่งทำงานเสร็จครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตาม ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม <laughs> ไปแล้ว let's go.